สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นเทคนิคการเทรดแบบใช้ RR สูงถึง 1 ต่อ 5 เท่านะครับ โดยจะใช้ Indicator 3 ตัวก็คือ AC Parabolic SAR แล้วก็ EMA 200 นะครับ ขั้นตอนการทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในคลิปเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในอาทิตย์นี้นะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ผมมีเทคนิคการเทรดที่สามารถทำ RR สูงได้ถึง 1 ต่อ 5 เท่าครับ โดยเราจะใช้ indicator ด้วยกัน 3 ตัวนะครับ ในส่วนของกลยุทธ์ในวันนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถนำปรับไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งในส่วนของ Stock Forex และก็ Crypto ในส่วนของ part แรกครับ เรามาดูในเรื่องของการ set up template ที่เราจะใช้ในการเทรดวันนี้ครับ ในส่วนของ indicator ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับ ตัวแรกนะครับที่เราจะใช้ก็คือในส่วนของตัว moving average ครับสำหรับตัว moving average นะครับ เราจะใช้ period นะครับอยู่ที่ 200 ครับ ใช้เป็น exponential ในส่วนของ indicator ตัวที่ 2 ครับ เราจะใช้เป็นในส่วนของตัว parabolic SAR สำหรับ parabolic SAR นะครับ เป็นค่า indicator นะครับ เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไร และสำหรับ indicator ตัวสุดท้ายครับ เราจะใช้ในส่วนของตัว accelerator oscillator นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เราจะใช้ค่านะครับที่เป็นค่าเริ่มต้นเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมจะเรียกเป็นสั้นๆว่าตัว AC นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมขออธิบายในส่วนของภาพรวมในการเทรดก่อนนะครับ เราจะใช้ตัว indicator ในส่วนของตัว EMA นะครับกับ Parabolic SAR นะครับ เป็นการหาในส่วนของทิศทางในส่วนของการเทรดแบบ Buy หรือ Sell ครับ และเราจะใช้ในส่วนของตัว Indicator ตัว AC เนี่ยเป็น trigger ในการเข้าจังหวะเปิดออเดอร์ Buy และ Sell ครับ ในส่วน part ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการเปิดออเดอร์แบบ Step by Step กันครับ ไปดูกันครับ ครับเดี๋ยวในส่วน part นี้นะครับ เรามาดูในส่วนของขั้นตอนการเปิดออเดอร์ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรามาดูในส่วนของการเปิดแบบ buy step กันก่อนนะครับ step ที่ 1 ครับ เราต้องมองว่ากราฟนะครับ มีการปิดตัวเหนือเส้น EMA 200 จากนั้นครับ step ที่ 2 นะครับ เราจะมองหาว่าตัว Parabolic SAR นะครับ ต้องอยู่เหนือเส้น EMA 200 ครับ เท่านั้นไม่พอนะครับ ในส่วนของ Indicator Parabolic SAR เนี่ยต้องอยู่ต่ำกว่าตัวกราฟด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการ confirm ว่าในส่วนของทิศทางราคาเนี่ยเราจะเล่นในส่วนของขา buy ครับ จากนั้นครับให้เราไปดูในส่วนของ step ที่ 3 ก็คือไป confirm ตัว Indicator ตัว AC ครับ ตัว Indicator ตัว AC เนี่ยต้องมีการเปลี่ยนสีนะครับจากสีแดงมาเป็นสีเขียว เมื่อเราพบทั้ง 3 step แล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปครับ เราจะทำการเปิด Order Buy สำหรับ Order Buy นะครับ ในกลยุทธ์นี้นะครับ เราจะวาง Stop Loss ที่ตัว Parabolic SAR นะครับ จากนั้นนะครับตัว TP เราวางที่ RR 1 ต่อ 5 เท่า ครับจะเห็นได้ว่า Order ไม้นี้เราก็สามารถ TP ไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทวนในส่วนของ Buy Step กันนะครับ ขั้นตอนแรกครับ กราฟนะครับต้องมีการปิดตัวเหนือเส้น EMA 200 จากนั้นไป confirm ตัว Indicator Parabolic SAR ครับ Parabolic SAR เนี่ยต้องอยู่เหนือเส้น EMA 200 ครับ และที่สำคัญต้องอยู่ต่ำกว่ากราฟนะครับ เพื่อเป็นการ confirm ว่าทิศทางราคาเนี่ยเป็นไปในส่วนของขา buy ครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้นะครับตัว AC เป็นตัว trigger ครับ โดยตัว AC เนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียว เมื่อเราพบแล้วนะครับ ให้เราเปิด Order Buy ในกราฟแท่งถัดไปสำหรับตัว Stop Loss ครับ ให้วางที่ Parabolic SAR นะครับ แล้วก็ในส่วนของ TP เนี่ยใช้ RR ที่ 1 ต่อ 5 เท่า ครับในส่วนของ Sell Step ครับ step แรกนะครับ ให้มองหากราฟนะครับ ที่ปิดตัวต่ำกว่าเส้น EMA 200 ครับ จากนั้นครับไป confirm ที่ Parabolic SAR ครับ Parabolic SAR ต้องอยู่ต่ำกว่าเส้น EMA 200 ครับ ส่วนตัว Parabolic SAR เองเนี่ยต้องอยู่สูงกว่าตัวกราฟด้วย เป็นการ confirm ว่าทิศทางราคานะครับ จะอยู่ในส่วนของขา sell ครับ เมื่อพบแล้วนะครับให้ไป confirm ตัว Indicator ตัว AC ครับสำหรับตัว Indicator ตัว AC ต้องมีการเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดง ตรงนี้นะครับเป็นการ trigger นะครับการเปิด Order Sell นะครับ เมื่อพบแล้วครับให้ทำการเปิด Order Sell ในกราฟแท่งถัดไปสำหรับ Order นะครับเราจะวาง Stop Loss นะครับเป็นตัว Parabolic SAR นะครับแล้วก็ TP ใช้ RR ที่ 1 ต่อ 5 เท่า เท่านี้นะครับเราก็สามารถนะครับเปิดออเดอร์แล้วก็สามารถ TP ไปได้ในออเดอร์ไม้นี้ครับ ครับเดี๋ยวเรามาทวนในส่วนของการเปิดออเดอร์ Sell Step กันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของ Sell Step ครับขั้นตอนแรกครับต้อง confirm ว่ากราฟเนี่ยมีการปิดตัวต่ำกว่าเส้น EMA 200 จากนั้นนะครับไปดูในส่วนของ Indicator Parabolic SAR ครับต้องอยู่ต่ำกว่าเส้น EMA 200 และตัว Parabolic SAR นะครับต้องอยู่สูงกว่ากราฟครับ ตรงนี้เป็นการ confirm ว่าทิศทางราคานะครับจะเป็นไปในส่วนของขา sell จากนั้นนะครับให้มองดูในส่วนของตัว Indicator ตัว AC ครับสำหรับตัว Indicator ตัว AC ต้องมีการเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดง ตรงนี้จะเป็น trigger ในการเปิดออเดอร์ครับ จากนั้นให้ทำการเปิดออเดอร์ sell ในกราฟแท่งถัดไปสำหรับตัว Stop Loss นะครับเราจะวางที่ในส่วนของตัว Parabolic SAR ครับ ส่วน TP ครับเราใช้ RR ที่ 1 ต่อ 5 เท่า ผมได้ลองนำกลยุทธ์นี้นะครับไปเขียนเป็น EA ครับและทดลองรันจริงในตลาดนะครับเป็นระยะเวลา 1 ปีครับ ผลที่ได้นะครับจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูใน part ถัดไปกันเลยครับ ครับและนี่เป็นผลการ backtest ครับผม backtest ที่ตัว Product ตัว GJ ครับโดยใช้ Time Frame ที่ H4 ครับระยะการ backtest เนี่ยก็ 1 ปีครับตั้งแต่เดือน 12 ปี 2022 นะครับจนถึงเดือน 12 ปี 2023 นะครับจำนวนการเปิดออเดอร์นะครับเปิดไปเพียงแค่ 12 ออเดอร์เท่านั้นนะครับสำหรับตัว winning นะครับเปอร์เซ็นต์ winning อยู่ที่ 25%ส่วน RR นะครับสูงถึง 1 ต่อ 5 เท่าตามที่ได้เกริ่นไปแล้วนะครับสำหรับตัว maximum drawdown ครับอยู่ที่ 21%สำหรับตัวเปอร์เซ็นต์ profit ครับการ backtest 1 ปีเนี่ยเราทำกำไรไปได้ 38%ครับกลยุทธ์นี้นะครับเหมาะในช่วงที่ตลาดเป็นเทรน ในส่วนค่า Input เริ่มต้นครับผมใช้ค่าหลอตอยู่ที่ 0.03 ครับและใช้เงินอยู่ที่ 1,000 US ดอลลาร์ ในส่วนของ strategy rank นะครับอยู่ที่ 3 ดาวด้วยกันครับเพราะว่าในส่วนของตัว RR นะครับมากกว่า 1 ต่อ 1 เท่า maximum drawdown นะครับน้อยกว่า 30% และตัว percent profit ครับมากกว่า 10% เพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจอยากจะได้ EA ไปทดลองใช้นะครับก็ติดต่อขอเข้ามาได้ทางอีเมลนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับทำการ backtest ดูก่อนนะครับแล้วก็ทำการ optimize ค่าเพื่อหาค่า input ที่เราชอบนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทำ forward test ในส่วนของ port demo ดูก่อนด้วย สุดท้ายครับเพื่อนๆนะครับหากว่าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ผมจัดทำให้ในทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเทรดสวัสดีครับ